มีคนบอกว่าที่เนี่ยหมอหลักจักกิ่ง
อะไรนะ
หมอหลักจักกิ่ง
อ๋อ
โอ้โห กบใครมา
อ๋อหรือตัวตลกเนี่ย
ตลกอะไร กูคือหมอรักษากะโหลก
หมอกระดูก แล้วทำไมต้องแต่งหน้าอย่างเงี้ย
กูเป็นหมอเทวราไง และไอ้นี่เป็นใคร ดูท่าทางไม่ใช่คนไทย
กไม่แต่ของไทย
อะไรนะ
มึงกะไม่แต่ของไทย
กูเป็นคนไทย
ไปไม่ปุ๊บไม่แจ๊กว่ะ
มันเป็น character เว้ย ควาย
จากนั้นใจ
อะไรนะ
ป้ามึงใจ
ชักชัก
ป้ามึงใจ
แม่มึงที่ตาย มึงด่ากูเหรอ ฮะ
ให้
กูไม่เอา
โอ๊ย สรุปจะรักษาไหมเนี่ย ปวดกระดูกจะแย่อยู่แล้ว
ปวกกะโหลก
ตบมือทำไมวะ
ตบมือพอใจว่ามาถูกที่แล้ว ถ้าจะรักษากะโหลกต้องมาที่นี่ นี่คือยารักษากะโหลก บอกตรงๆว่าขวกนี้มีขวกเดียวซึ่งก็ว่าแกต่ออย่างสิบแปดปีกว่าจะไล่ขวกหนึ่ง
อะไรวะ
สกัดมาจากกะโหลกหมา
บ้า
เฮ้ย ไม่เอาอะทำไมต้องใช้กระดูกหมา
มึงเคยเห็นหมาไปลอกกะโหลกพุงไหม
รัก ห้าห้าห้า
อย่าท้าก๋อย